มาเลยครับทุกคนหลังจากที่เราแบบว่า ผ่าสมรภูมิแหกคุกมาได้แล้วก็คาเมนไทเนี่ยหากุญแจรถไฟใต้ดินแล้วก็หาแบตเตอรี่ที่เราหามานะครับเพื่อไปต่อรถไฟนะทำให้รถไฟสตาร์ทได้อีกครั้งหนึ่งแล้วคาเมนไทก็ เบี่ยงเบนความสนใจของพวก Sentinel นะครับโดยการวิ่งหนีไปอีกทางแล้วให้เราเหลือรอดไปแค่เพียงคนเดียวเฮ้ย มันแบบกระฉุดกระชากใจมากแต่เราไม่มีทางเลือกใดๆนอกจากที่จะต้องทำตามประสงค์ของคาเมนไทแล้วก็ทุกคนนะครับอย่างน้อยเธอก็บอกว่า มันต้องมีใครสักคนแหละที่ได้ออกไปข้างนอกอย่างน้อยถ้าเป็นนายก็จะดีมาก อย่างน้อยนายก็เป็นหนึ่งในพวกเดียวกับเรา <laughs> โอ้ยน้ำตาคลอเลยพอพูดถึงแค่เนี้ยเฮ้ยเราต้องเอาแบตเตอรี่ไปใส่ดิแบตเตอรี่ไปใส่แล้ว ที่ใส่แบตอยู่ตรงไหนอะ มันอยู่ในอีกห้องนึงเหรอ สายมันยาวมากอะมันยาวไปถึงข้างล่างเลยอะเฮ้ยมันไม่ใช่ปะวะเออนี่ไง สายมันมาถึงตรงไหนอะถึงตรงนี้ use it เราต้องใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ Negro Corporation Attention please attention MRT กำลังจะออกแล้วขอให้ทุกคนเตรียมตัวมาขับด้วยขอบคุณค่ะ For English พีดกดกาว <laughs> พูดไม่เป็นน่ะ โอเค เสียงมันช่างแบบตึ๊ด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 นี่ไงทุกสิ่งทุกอย่างชาร์จแบตชาร์จพลังแล้วโอเค เหลือแค่เราต้องไปเป็นคนขับสินะ ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไปกันเลยทุกคน เอ้ยทำไมพอเราเห็นรถไฟใต้ดินแล้วชอบคิดถึงเรื่องอะไรบ้างรู้ป่ะ Resident Evil <laughs> หรืออะไรพวกเนี้ยที่มันนั่งรถไฟเพื่อหนีออกนอกเมือง หรือเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ย ตึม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  มาครับ Control Room ห้องควบคุมนะเป็น chapter นี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราน่าจะนั่งรถไฟมาถึงที่ไหนสักที่แล้วนะ ที่นี่สว่างจังเลยอ่ะ ถึงแล้ว ใช่ไหม สุดทางแล้วทุกคน รถไฟนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบพวก Airport Link หรืออะไรพวกนี้ที่มันไปแค่ ทางเดียวอะทิศทางอุ้ยมีแฉลงตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอะอย่าบอกนะว่าเป็น DLC หรือ Puzzle ที่จะแบบ มาในครั้งต่อไปตกใจเลยสวัสดี ฮัลโหล ฉันมีอะไรช่วยมีอะไรให้ฉันช่วยไหมไม่มี เป็นหุ่นยนต์ที่ทำความสะอาดก็ทำความสะอาดอยู่อย่างนั้นเนาะ แม้แต่ระบบ network จะล่มสลายไปแล้วก็ตามแต่หุ่นยนต์ก็ยังทำงานและทำหน้าที่อยู่เหมือนเดิมนะครับ อุ๊ย ที่นี่เป็น control room เหรอ Wall City 99 อย่าบอกนะ ขอตีความตามความเข้าใจก่อนว่า Wall City หมายถึง Shelter นะครับ ก็คือหลุมหลบภัยนั่นแหละที่มนุษย์สร้างขึ้นจาก part น่าจะประมาณ part ที่ 3 ที่ผมเคย คำนวณความทรงจำของ B12 ได้นะครับ ว่าที่นี่มันเป็น shelter หรือที่หลบภัยนะครับ ที่มีกำแพงสูงล้อมรอบนะครับ เพราะฉะนั้น Wall City 99 นี้อาจจะเป็นหลุมหลบภัยที่ 99 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wall City 99 นะครับ ทุกคนก็แบบเป็นแค่หุ่นยนต์ที่ทำงานไป แสดงว่าหลุมหลบภัยพวกนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์หนีจากสิ่งใดก็ตามที่อยู่ ข้างนอกแน่ๆเลย นี่ไง City อ๋อ เป็นประตูนะครับ Enjoy the world Safe City นะครับ Wall นี่จริงๆด้วย มันเป็น พื้นที่หนึ่งนะที่อยู่บนจุดหนึ่งของโลก แสดงว่ามันต้องมีแบบ หลุมหลบภัยแบบนี้อีกหลายๆที่มากแน่ๆ ยินดีต้อนรับนะนี่คือ Walled City 99 นะครับ This door learning to surface decoration block the configure ประตูนี้เป็นประตูนิรภัยที่แน่นหนามาเพื่อกัน อะไรก็ตามที่เข้ามานะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับ ก็ต้องแบบว่า ไป หาพวกแบบ engineer ที่อยู่ข้างในห้อง control room นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ตาม Have a nice day ต้องเข้าห้อง control room ก็คือกูอยากเปิดประตูเนี้ย ถูกไหม อุ้ยเดี๋ยวขอดูวิวก่อน นี่ไง โหทุกคนเราผ่านมาไกลมากจนมาถึง อุ้ยดูกำแพงดิ เนี่ย ชั้นแรกที่เราตกไปใช่ไหมไปถึงตรงนู้นที่เราไปถึงหอคอย มาถึงตรงนี้คือเป็นย่านแบบ มิดทาวน์นี่ไงที่คาเมนเทอยู่คาเมนเทคาเมนเทคาเมนทีนอยู่ และนี่ก็คือ control room นะคือจุดสูงสุดของ กำแพงนี้นะครับนั่นคือห้องควบคุมนั่นเอง แล้วห้องควบคุมอยู่ตรงไหนอะแม่ นั่น control room เก่งงอก เอ๊ะ เหมือนเราจะต้องหาอะไรมาวางตรงนี้เหรอ จะต้องมีอะไรหรือเปล่า นี่ไง ในห้อง control room มันปิดอยู่อ่ะ ต้องหา อะไรสักอย่างที่มาเปิด Secretary Protection คือระบบนิรภัยนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนจะมีแค่แบบพวกมนุษย์เท่านั้นนะที่สามารถเข้าไปได้ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่มนุษย์แล้วก็ตามนะ แต่ว่า That's Offensive Secretary Control Patrol เหรอ อันนี้แปลไม่ออกจริงนะ อ๋อ ถึงแม้ว่าB12เนี่ยมันจะไม่ใช่มนุษย์แล้วนะ มันเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แสดงว่ามันจะต้องหาทางเปิด Control Room นี้พร้อมกันก็คือ ผมอาจจะต้องหาอะไรมายืนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้ B12 เนี่ยเปิดประตูตรงนี้คือ มันต้องใช้2คนในการเปิด Control Room นั่นเอง ต้องใช้มนุษย์2คนนะ ซึ่ง เอ้ยนี่ไง พอเห็นแล้วก็รู้เลยว่าจะต้องทำอะไร ต้องมีปริมาตรน้ำหนัก1อัน แล้วก็เปิดข้างบนนั้น1อัน มาตรงนี้ ตรงนี้ เลิศ กดไม่ได้เหรอ กดได้ไหมอ่ะอ้าวมันกดสามเหลี่ยมไม่ได้อะ นี่ไง มาให้เราแล้ว ให้ทำอะไรอ่ะ โอ้ย เป็นแมว เป็นแมวช่างกล ควร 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 กูไม่โดนไฟช็อตเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย ต้องข่วนให้ทันเวลา เอาใหม่ใหม่ กดแล้วเนี่ยควร yes เข้ามาได้แล้วทุกท่าน เข้ามาได้เลย และนี่ก็คือจุดสูงสุดของ Shelter หรือ The Wall นั่นเองนะครับ นี่คือห้อง Control Room ห้องควบคุมสูงสุดนะครับ ที่ ควบคุมเมืองข้างล่างอยู่ พวกเขาเนี่ยควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างจากบนนี้ แต่ว่าทำไมมันว่างเปล่าล่ะ ฉันจำได้นะว่าพวกเขาเนี่ย มีทุกอย่างเลย ทั้งอะไรเนี่ย clear space limited power freedom to move anything good อ๋อ คือพวกเขาเนี่ยเป็นพวกบริหาร คนบริหารทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็คือดูจากบนนี้นะ ฉันเริ่มจำได้แล้วนะ Everyone was dying ทุกคนตายเหรอ โอ้ they were above it all they nothing to help us ฉันก็ได้ดูแบบได้แต่มองเห็นครอบครัวของฉันตายไปด้วย ฉันไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้เลย แล้วก็ไม่สามารถ save พวกเขาได้ ช่วยเหลือพวกเขาได้ แต่ตอนนี้ฉันสามารถช่วยนายได้นะ ถ้าเรายังอยากไปข้างนอกด้วยกันอยู่ ฉันจะพยายามแบบ carry the memory humanity ฉันจะแบบรวบรวมทุกความทรงจำที่ฉันมีเกี่ยวกับมนุษยชาตินะครับ และความรักเนี่ย the people I love และความรัก ผู้คนที่ฉันรัก ก็คือฉันจะเป็นความทรงจำเดียวของแบบ มนุษยชาติแล้วสินะ ให้ตายเถิด ให้ตายเถิด ต้องสำรวจสิ มีคอมเยอะมากเลยอ่ะ ให้ตายเถิด ให้ตายเถิด นี่ไงวิวกว้างที่สุดเราน่าจะตกมาจากกำแพงซอกนั้นนะครับ โอ้โหตกมาสูงมาก นี่ไงข้างบนเนี้ย ทุกคนเห็นไหมมันเป็นเนี่ยฝา shelter นะ ที่นี่คือเหมือนแบบเป็นกระป๋อง เขาเรียกไงอะเหมือนกระป๋องเงาะกระป๋องชัดๆเลยอ่ะในเนี้ย คือเป็นรูปทรงเงาะกระป๋องชัดๆเลย แล้วก็มีฝาข้างบนเนี้ย คือเราต้องเปิดเมืองนะครับ เปิดเมือง เปิด control room นี้เพื่อแบบออกไปสู่โลกภายนอก เพราะว่าตอนนี้บีเทเวลคิดว่า ถ้าเราอ่ะมาจากโลกภายนอกได้อ่ะ แสดงว่าตอนนี้โลกภายนอกน่าจะปลอดภัยแล้วที่จะเปิดให้ทุกคนที่อยู่ใน shelter นี้ออกไปสู่โลกภายนอกได้นะครับผม มันน่าจะไม่มีอะไรแล้ว แสดงว่าพวก Zerg เนี่ย ก็จะน่าจะแบบเป็นสิ่งที่กลายพันธุ์มาจากนอกกำแพงแล้วเข้ามาในเมืองแน่ๆเลย เพื่อแบบมาทำลายเมืองตัวข้างในอีกทีนึง แต่พวก Zerg แพ้แสงแดดอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปิด แล้วพวกมันจะตายไหม ตุ๊ดนี่คือตัวคอมพิวเตอร์หลักก็คือ Mother Computer คือเป็นคอมพิวเตอร์ main หลักเลยนะครับ Recording to the mainframe ฉันเข้าถึงระบบได้แล้ว โอ้ไม่มีใครมาที่นี่เป็นปีแล้วเหรอ เพราะว่าจากนี้คือเมืองอ่ะมันถูก shutdown คือล็อกดาวน์ไว้นานมากแล้วนะครับ แล้วมันก็ if we enable it should be able to leave ถ้าเกิดเราสามารถจะแบบปิดระบบ นิรภัยอะไรเงี้ยอุลินจะพันกันเนี่ย เราจะสามารถออกจากที่นี่ได้นะ เราต้องแบบทำทุกระบบให้เกิดการออนไลน์ขึ้น นั่นคอมพิวเตอร์พวกนั้น เราต้องเอา Data จากพวกมันทั้งหมด เราต้องเปิดมันให้หมด โอ้ หลังจากที่เรา ฉันจะให้นายไปช่วยเปิดอ่ะ คือช่วยทำให้หน่อย แล้วหลังจากนี้ฉันจะพยายามหา password ก็คือ keyword ที่จะเข้าไปแฮ็กเข้าไปในระบบ system นะครับ โอเค เขาจะให้เราไปเปิดเครื่องคอมทั้งหมดนะ อ๋อ นี่ไง เปิดง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราอย่าไปโดนเครื่องที่ไม่เปิด เอ้ย เครื่องที่เปิดแล้ว เดี๋ยวมันดับ โอเค เป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับแมวที่จะกดคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดนี้ก็น่ารักมากเลยสีเหมือนกันดั้มเลยอะ มันทำงานแล้วดีมากเพื่อน ฉันเจอแล้ว เจอ password แล้ว ฉันรู้แล้วว่าวิธีจะเปิดเมืองนี้ทำยังไง Something off there แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ หายไปจากที่นี่เหรอ West maybe หรือเปล่า อ๋อ มันต้องมีบางอย่างที่ต้องทำนะครับ ต้องดูเลยรอบๆนี้ อุ้ยนั่นไง แต่ว่า แผงคอนโซลเนี้ย control เนี้ยมันถูกล็อกไว้3อัน แต่มันเหมือนนี่เลยเหมือนที่ที่วาง B12 รอบแรกเลยอะ แด่นั่น เราต้องทำให้ Workstation น่ะ เปิดเมืองนะครับ แต่ว่ามันมีระบบรักษาความปลอดภัยซ้อนกันหลายชั้นมากเลยนะ เราต้องหาวิธีแฮ็กเข้าไป โอเค เขาบอกว่างั้นเราต้องหาวิธีแล้วล่ะ ต้องร่วมมือกันนะครับ hack machine ก็คือเข้าสู่ระบบพวกนั้นแล้วก็ทำลายมันซะ โอ้นั่นไง ผมเห็นแม่กุญแจ อุ้ยมีแม่กุญแจหลายที่เลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้เราปีนป่ายขึ้นไปเหรอ ขึ้นไปบนนี้เหรอ หรือว่าทำอะไร ไม่มีอะไรเนี่ย อุ้ยนี่ก็มีแม่กุญแจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มี ให้ข่วนสายไฟเหรอ เงาเงาเงาแมวอิเล็กทรอนิกส์แมวอิเล็กทรอนิกส์ yes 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 อุ้ย อุ้ยดูท่าไม่ดีเลยอะ อุ้ยเหมือนบีทเวลตัวลวนเหรอ มันแกร่งกว่าที่เราคิดไว้อีกนะเนี่ย เหมือนแบบระบบรักษาความปลอดภัยอะ ไม่นะ รู้สึกแบบท่าไม่ดีแล้วแน่เลยอะ โอเค เราต้องทำแบบนี้เรื่อยๆนะ พยายามไปเรื่อยๆ แต่บีทเวลหน้าเหมือนเศร้าลงเลยอะ นายโอเคปะเนี่ย เหลืออีกตั้ง3จุดเนี่ย แต่ผมรู้สึกมีลางไม่ดีเลยอะ แล้วอีตรงนี้มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ข้างบนนี้ปะเนี่ย เนี่ยสายไฟโยงไปถึงตรงไหน ไม่มีแล้ววะ ที่นี้มันอยู่ที่ไหนละพ่อ หาไม่เจอ เดี๋ยวละตรงนี้ไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนไหมล่ะ แล้วเราไปหาสถานที่อื่นก่อนไหม นี่นี่นี่อ๋อ ควรเลยควรเลยเร็วๆ ปร่างไปหนึ่ง อย่าเป็นแบบนั้นอีกนะ อุ้ย โอ้ยขึ้นสีแดงแล้วว่าพี่ดูเอลพูดจาไม่รู้เรื่องกูไม่ทำแล้วได้ไหมอะ ไม่ต้องห่วงแน่ฉันสามารถเปิดมันได้ฉันสามารถเข้าถึง workstation ได้ แต่มึงขึ้นสีแดงแล้วอะ แล้วมึงก็มีควันออกแล้วด้วยอะ บีทเวล จะบีบหัวใจกูเกินไปแล้วนะจะหักมุมแบบนี้เหรอ แต่มี คือแบบ ผมคิดไว้ได้เลยอะว่ามันต้องเป็นทางเดียวแน่ๆอะ โอ้ยไม่อยากทำเลยอะ โอ้ยกูว่าแล้ว ฉันคิดว่า นี่คือ ร่างน้อยๆของฉันมันน่าจะเริ่มพังแล้วอ่ะแต่มันโอเค ฉันยังโอเคอยู่แค่นายแบกฉันไปที่ workstation ที ฉันจะได้ปิดระบบเตือนภัยทั้งหมด โอ้ยจริงเหรอ ไม่ค่อยอยากทำเลยอ่ะดูดิ น้องแบบไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้บีทเวล มึงจะมาทิ้งกูกลางคันแบบนี้ไม่ได้นะ กูก็มีหัวจิตหัวใจนะเว้ย โอ้ยบีทเวล โอ้ยโอเค เอาแน่มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะ โอเคตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ ฟังนะฉันมีบางอย่างที่จะบอกนายอ่ะ โอ้ยไอชิบหาย ฉันรู้อยู่แล้วว่า พลังงานทั้งหมดอ่ะ ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะมันรู้อยู่แล้วอ่ะว่าการแฮ็กครั้งเนี้ยคือ มันยากนะ system ทั้งหมดอ่ะมันอาจจะแบบ ทำลายให้แบบ คือยังไงระบบของ B12 ก็เอาไม่อยู่อ่ะคือแบบว่าถ้าจะปลดล็อกทั้งหมดหรือทำลาย system อ่ะก็คือต้องเสียสละตัวเองอ่ะ แต่ system อ่ะ now มัน disable ก็คือมันถูกปิดแล้วแหละ ฉันสามารถควบคุม ระบบทั้งหมดของเมืองได้แล้วตอนนี้ แต่ว่ามันก็ต้องรวมถึงการทำลายซอฟต์แวร์ของฉันด้วย แต่ฉันก็รู้อยู่แล้วแหละ ฉันตัดสินใจที่จะเลือกทำมันอยู่แล้วตั้งแต่ฉันเห็น คอมพิวเตอร์ครั้งแรก มันแล้วฉันก็รู้ถึงผลที่มันจะตามมา ฉันขอโทษนะ ที่ไปข้างนอกกับนายไม่ได้ โอ้ยชิต โอ้ยนี่น้ำตาคลอจริงๆนะเนี่ย อุ้ยขี้มูกมาแล้วอ่ะ ฉันคิดว่า ฉันจะ เก็บรวบรวมหรือแบบ carry on นะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลหรือแบบความทรงจำเกี่ยวกับมนุษยชาติเอาไว้ to hold into the past ในอดีตของฉัน และฉันก็มองเห็นอนาคตนะฮะ the comparison and you ที่ฉันจะมีกับนาย โอเค ให้ฉันถอด เป้นายออกนะ โอ้ย จะร้องไห้ ชิบหาย ทุกคนได้ <laughs> สูตรคลิปกูกันแล้ว You are my friend นายคือเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีมาเลย ขอบคุณนะ ก็คือต้องทำลายซอฟต์แวร์ตัวเองเพื่อกลับเข้าไปใน control room อ่ะ โอ้บีทูเอล ชิบหาย ส้มๆก็ไม่ไปด้วยอ่ะส้มๆก็นอนรออ่ะ โอ้ยน้ำตาไหล โอ้ยไม่ได้ใจอ่อนกับเรื่องแมวไม่ได้เลย อุ้ย โอ้ยถ้าใครได้ดูตั้งแต่ EP แรกอ่ะคือตอนนี้น้ำตาซึมแล้วอ่ะ อ๋อ มันเปิดประตูได้จริงทุกคน ตายไปซะไอ้พวกเซิร์ก โอ้ยพวกมันแพ้แสงแดดจริงด้วย โอ้ยโมโม ฉันทำได้แล้ว การเดียนฉันทำได้แล้วผู้ทุกคนในสลัม กูร้องไห้ชิบหาย กูร้องไห้ทุกคนอย่าเห็นสภาพตอนนี้เลยโอ้ยคอมเมนต์ไทยโอ้ยคอมเมนต์ไทยก็รอด ทุกคนกำลังจะได้เห็นท้องฟ้าจริงๆกันแล้วอะ โอ้ยเชื่อ ขอใช้เวลาตรงนี้นานๆเลยอะ เนี่ยดูดิกำแพงมันเริ่มเปิดแล้วทุกคน แต่ผมก็ยังอยากอยู่กับ B12 อยู่อะ โอ้ยกำเนี่ยกำแพงมันเปิดแล้วอะโอ้ยทุกคนคือแบบ ถ้าเล่านะถ้าใครไม่ได้ดูตั้งแต่ chapter แรกคือแบบว่าอันนี้ขอเล่าใจความตั้งแต่ความรู้สึกที่ได้เล่นมานะ เราเป็นแมวคนหนึ่งเราเป็นแมวคนหนึ่งผิดว่ะเว้ยขี้มูกจะไหลร้องไห้ด้วยนิดนึงเราเป็นแมวตัวหนึ่งว่ะที่แบบ อยู่ในโลกภายนอกแล้วเราไม่รู้ว่ามันมี shelter พวกนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษยชาติเหมือนหนีอะไรสักอย่างเพื่อเข้ามาหลบอยู่ใน shelter พวกนี้แล้วก็สร้างหุ่นยนต์ประดิษฐ์หุ่นยนต์เพื่อมาแบบใช้อำนวยความสะดวกเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่นานมนุษยชาติที่อยู่ใน shelter นี้ทั้งหมดนะครับก็ตายลงครับแต่เราก็ไม่ทราบด้วยสาเหตุว่าอาจจะเป็นเพราะ Zurg หรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พวกนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างหลุมหลบภัยพวกนี้ ก็หาวิธีในการอัปโหลดตัวเองนะครับเพื่อเข้าไปสู่ในระบบคอมพิวเตอร์เหมือนกับ backup สมองของตัวเองไว้อะเพื่อมาอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์แล้วซึ่ง B12 เนี่ยก็คือนักวิทยาศาสตร์หนึ่งคนนะครับที่ทำงานให้กับที่นี่แล้วก็แบบ เหมือนจะต้องเป็นโรคเหมือนเป็นโรคร้ายแรงหรือเป็นอะไรสักอย่างนะเหมือนว่าทุกคนที่มาอยู่ในนี้ปรับตัวไม่ได้แล้วก็เหมือนทยอยตายนะครับ B12 ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นแล้วคือแบบว่ากำลังจะตายแต่ว่าก็พยายามที่จะแบบ backup ข้อมูลหรือโหลดสมองตัวเองเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ network เอาไว้นะครับผมเพื่อให้มันยังมีความทรงจำอยู่แล้วก็รอคอยในการแบบว่า กลับมาเพื่อแบบหาความหวังที่จะแบบว่าให้โลกดีขึ้นแล้วออกไปข้างนอกอะ่ะแล้วคือเราแบบ ต้องผ่านทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะโอ้ย นี่แบบผมแบบ fail มากเลยนะ แต่ก็ต้องไปต่ออ่ะโอ้ยอยากนอนอยู่เงี้ยเนี่ยผมสามารถนอนอยู่กับ B12 ไม่ไปไหนกันเลยก็ได้นะ พูดตรงๆโอ้ เศร้าใจมากคือ B12 ก็ต้องเสียสละตัวเองนะครับตอนนี้ B12 ว่ามีความคลุมเครืออยู่2อย่างคือไม่พังแล้วก็คือโหลดตัวเองกลับเข้าไปสู่ Mother Computer คือกลับเข้าสู่ network ที่เป็น network หลักเลย network หลักของที่นี่แล้วไม่รู้ว่าที่เนี่ย sync กี่ที่บ้างนะครับผมอันนี้คิดในทางที่ดีไว้ก่อนนะว่าน้องอาจจะไม่ตายก็ได้แต่ว่าเสียสละซอฟต์แวร์ตัวเองที่อยู่ในหุ่นยนต์ตัวนี้เพื่อเข้าไปสู่ซอฟต์แวร์หลักนี่ก็คือเมืองที่เราเปิดแล้วนะฮะ จะเห็นว่ารังพวก Zurg นี่คือตายกันหมด นี่คือเมืองหูใหญ่มากอ่ะนี่ก็คือท้องฟ้าจริงๆทุกคนเราได้เห็นท้องฟ้าจริงๆแล้ว เฮ้ย ให้แบบ ถึงแม้เนื้อเรื่องจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ quest side ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วเข้าใจง่ายนะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะน่าเล่นน่าซื้อมาเล่นมากทุกคน แล้วใครที่เป็นทาสแมวนี่ดีมากแต่ว่าถ้ามันจะดีมากถ้าเราเลือกลายแมวได้ โอเคตอนนี้ส้มๆเราต้องออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ขนลุกเลยอะเมื่อกี้ ทุกคนจะโอเคใช่ไหม เนี่ยทุกคนโอเคแล้วนะเราจะไปแล้วนะ robot ทุกคน หวังว่าครั้งหน้าเราคงจะได้เจอกัน โหประตูเปิดแล้วขนลุกเลยอะ City Open เลยไหมทุกคนมันเขียนแล้วแล้วเขียนที่หน้าจอว่าอะไรอะอ๋อไม่มีแล้ว มนุษยชาติหนอ โอ้ยเห็นแสงอาทิตย์เป็นครั้งแรกในรอบ ทศวรรษถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาไม่กี่คืนก็ตามเถอะ ผีเสื้อ
คุณแม่ครับผีเสื้อ
เออ เอ้ยมีกระโดดขึ้นแถวนี้ได้ด้วยเหรอ แถวนี้มีอะไรให้เล่นไหมไม่มีแล้วอ่ะ มันล็อกจอเลยทุกคนนกนกนกอยู่ข้างพี่ตาตั้งแต่ episode แรกจนถึงตอนนี้เลยนะ ส้มส้มอุ้ยเราต้องจากกันแล้วเหรอส้มส้ม ส้มส้มโชคดีนะ ไว้เราได้เจอกันใหม่นะส้มส้ม ไว้เจอกันอีกนะส้มส้ม <sighs> หืม นี่ไง อุ้ย network กลับมาออนไลน์จริงด้วยแสดงว่า B12 เข้าไปสู่ network หลักแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากนะครับนี่คือจุดจบแล้วของ Stray แมวหลงขอรับครับเหมียวแล้วก็ส้มๆตะลุย ออกมาสู่โลกภายนอกได้แล้วนะฮะตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามใน episode นี้เป็น episode สุดท้ายนะครับแล้วก็ ถ้ามีเกมไหนที่น่าสนใจและkisuyaจะเล่นอีกจะเอามาเล่นแล้วก็มา โพสต์ฝากกันนะหวังว่าทุกคนคงชอบแล้วกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะสวัสดีนะครับบ๊ายบายขอรับครับเหมียว